โยมา มาชมแก้หูกันต่อ เพื่อนๆที่รักนักเพลงทั้งหลาย แม่พูดอย่างกับสายันสัญญาเลย
สองข้างนี้ข้างไหนเยอะกว่ากัน
ข้างนู้นครับ ข้างซ้ายอ่ะเหมือนมีการอักเสบ แต่อักเสบแค่ข้างนอกที่มันเป็นรอยเล็บบวมแดงเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บมันแค่ขยุบขยิบแต่ไอ้ตรงกลางที่เฮียบอกว่ามันคันยิบยิบอ่ะอีตรงนั้นอ่ะมันมีคราบขี้หูแล้วมันเอาออกหมดแล้วแต่ก็ไม่แน่หรอกถ้ามันมีติดอีกมันก็จะเป็นอีกได้แล้วก่อนนะเอ้าข้างนี้เหมือนไม่มีอะไรเลยเหมือนทำความสะอาดมาเหมือนคนละโลกกับข้างนู้นเลยข้างเนี้ยข้างนอกก็ไม่มีแฉะอะไรเลยไหมมีไหมเนี่ยไม่มีเลยอะครับข้างเนี้ยสะอาดหมดจดไม่มีร่องรอยของขี้หูเลยโอ้โหไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อไหนดูสิอ่าตรงนี้มีขี้หูนิดนึงมีขี้หูนิดนึงเดี๋ยวเราจะให้ดูนะเดี๋ยวก่อนนะแม่เครื่องมือนี่ก็ชนนู่นชนนี่อืมขาตั้งกล้องก็มันไม่ใช่ขาแบบแข็งแรงอะโดนปุ๊บก็โยกโดนปุ๊บก็โยกถ้าดึงขึ้นมาสูงๆนะโดนลมก็ล้มว่ะอ่าเห็นไหมขี้หูมีนิดเดียวเองไหนดูซิมีอีกไหมยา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 เอาอืมใช่ไหมไม่ได้เกิดมาพร้อมกับความหนาอ้าออกมาแล้วขี้หูฉันฉันก็ค่อยๆแซะออกมาทีละน้อยๆแซะไปแล้วฉันก็งัดแซะไปแล้วฉันก็งัดมันก็จะออกมาทีละน้อยเห็นไหมแซะแล้วก็งัดแซะแล้วงัดฉันเอามันออกทีละน้อยเอ้าเที่ยวนี้ไม่ออกว่ะใช้อันเล็กลงหน่อย เอ้า ที่เอาอีก เอ๊ะเห็นไหม เห็นข้างในไหมเนี่ย มันน่าจะเห็นนะทำไมไม่เห็นวะ เอ๊ะไฟแฟลชก็เปิดแล้ว อืม ไฟนี่ปะ อ่ะ ปรับขึ้นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว ผม ผมไม่เห็น กล้องเห็นปะวะ กล้องก็เห็นใช่ไหม ขาวๆเนี่ย นี่นี่เนี่ยมุมนี้เดี๋ยวจะแซะให้ดู นี่ไง อันนี้ แซะออกมาได้นี่โคตรเท่อะ อือหือ เล็กๆบางๆ เล็กๆบางๆ เฮ้ย เสียบจะหมุนได้เลยไหมเนี่ย น่าจะเสียบแล้วหมุนได้อะครับ มันเหนียวดีอะ ลองเสียบแล้วหมุนก่อน เฮียอย่าดิ้นหนีนะ
โอ้โหเจ็บให้แต่
ไม่ได้อะ มัน
นั่นนะ
หูมันเล็ก
อืมทางนี้เจ็บมันแรง
ข้างในเล็กเกินกว่าจะหมุน ดึงออกมาละ ฮ่า นี่ไงเฮีย
อืมนั่นนะ
มัน มัน
ยังมีอีกไหม
เหลืออีกนิดเดียว
สะดุ้ง กำลังจะหลับจะหลับสะดุ้งเลย
อืม อย่างน้อยก็รู้ว่ามันลึกจนหมุนไม่ได้ เอ้า
อืม
ทำไมไม่หลุด ทำไมมันไม่หลุด
อืม มันแน่นนะเจ็บเลย
เอามา เอามา
เบาๆนิดนึง
ได้เลย ได้เลย
ช้าๆนิดนึง
ก็
บางทีมันเร็วดึงปุ๊บปุ๊บ
เอามาเอามาเอามา
มันน่าจะหมุนหมุนเร็วอะ
ไม่ใช่หมุนเร็วอ่ะ มันติด มันติดตอนที่เฮียเก่งหูขึ้นมาแล้วเครื่องมือมันติดแล้วมันหมุนไม่ได้ อ่า ตอนนี้จะใช้ดึงนะเฮีย เฮียอย่าเก่ง
เบาๆนะ มันเจ็บเลย
อย่าเก่งหู เครื่องมือปลายมันน่าจะไปถึงพอดีอ่ะ อ่า มันเข้าลึกกว่านี้มันก็มองไม่เห็นอ่ะ <laughs> นี่ไง
ออกแล้ว
นี่ไง ชีวิตมันยุ่งยากจริงๆ มันมีอะไรอีกไหม เดี๋ยว เดี๋ยวบุกที่มันดู
มันน่าจะแน่นแน่นด้วยนะ
ใช่ไหม ไม่น่าจะนะอืม
ตอนดึงดึงออกมาเมื่อกี้เจ็บ สะดุ้งเลย
อืม อ่ะ มันเหลืออีกนิดนึง ปรับมุมกล้องผู้คนเห็นไหม
เบา
นิดเดียวเอง เป็นผงเป็นอะไรวะ เอ๊ะ ไม่ต้องอะ ล้างเดี๋ยวมันก็ละลายออกแล้วเป็นผงนิดเดียวเอง เดี๋ยวฉันจะล้างแล้วนะท่านผู้ชม เราก็จะค่อยๆจัดการมัน เราหยอดน้ำยาลงไปแล้ว เราจะค่อยๆไปละลายขี้หู เราก็จะปั่นปั่นปั่น อืมนึกถึงนักร้องเลยจริงจริงจริง ใช่ไหมใช่ไหม หากินกับลูกทัวร์ ใช่ใช่ พูดถึงลูกทัวร์แล้วลูกค้า แยกกันไปหลายคนแล้ว ใช่ไหม อ่าใช่ ไม่น่ามีอะไรอะครับ กี่หูน้อยๆก็ละลายหมดแล้ว ตอนนี้จะเอาสำลีไปปัด อย่างน้อยก็รู้แล้วว่า อี เครื่องมืออะ โดยเฉพาะซ่อมเนี่ย พอแทงเข้าไปอะ เกินครึ่งหนึ่งของหูมันก็หมุนไม่ได้เว้ยมันไปชนกับ ขอบหูหมดเลยอะ ตอนนี้ปลายสำลีจะเน้นไปตรงข้างในก่อน เพราะว่าข้างนอกไม่ได้มีขี้หู แฉะ ตรงกลางก็ไม่มีขี้หูละ ตอนนี้ข้างในเนี่ย ที่โดนน้ำยาเนี่ย น่าจะมีละลายอยู่ ถ้ามีละลายอยู่ มันก็จะออกเป็นเหลืองๆ หรือก็ไม่ขาวขุ่น โอ้แต่ทำไม ใช่ ช่วงนี้ลืมทำเสียงสองอะท่านผู้ชม เสียงสองไม่มาอารมณ์ไม่ดี ไม่มีเสียงสอง เนาะใน ติ๊กต็อก ไม่เห็นมีกลุ่มแบบ กลุ่มไอ้เลยช่างตัดผมกันเลยนี่เนาะ ใช่ไม่มีกลุ่ม มันไม่เหมือน อีไลน์ อีเฟซบุ๊ก มันมีกลุ่มช่างตัดผมกันเนาะ เออแต่ว่าในไลน์มันก็มีได้แค่ห้าร้อยนี่ ส่วนใน เฟซบุ๊ก นี่มีได้เป็น ไม่จำกัดเลยนะกลุ่มเนี่ยแปลกมากเลย ไม่รู้เขาเขียนโปรแกรมไง แต่ใน ติ๊กต็อก อ่ะมันไม่มีกลุ่มนี่ เอ๊ะ หรือว่ามีแล้วผมไม่รู้ว่ะ ติ๊กต็อก เนี่ย ตอนนี้ก็พยายามเล่น ติ๊กต็อก โอ้โห เล่น ติ๊กต็อก เนี่ย คนเข้ามาดูแคะหูอ่ะ ตอนเนี้ยเป็นสี่แสนปลายอ่ะ
หืม ของแบงก์อ่ะ
อืม เข้ามาดูแคะหูกันสี่แสนกว่าครั้งอ่ะ แต่ไม่ได้อะไรสักบาทเลยอ่ะ ตะกร้าก็วางขายไม่เป็น อะไรของขวัญก็ไม่มีคนให้อ่ะ น่าสงสารมาก ของขวัญก็ไม่มีใครให้ ฉันยากจน เดี๋ยวต้องร้องเพลง ยากจนไม่มีคนมองเห็น จึงก่อกรรมทำเวรด้วยอะไร ไม่เกี่ยวเลย จะกระทำชั่วยังมาอ้างเรื่องนู้นเรื่องนี้อีก
ใช้ใช้เวลานานไม่สี่แสนน่ะ ไม่นาน
ก็เดือน เดือนหนึ่งเองมั้ง
อืม
เดือนกว่าๆ
ดูเราไวใช่ป่ะยอดวิวขึ้นมาเนี่ย
ก็มันเป็นช่วงแรกอะ เอ ไอ ของ TikTok อะมันจะเป็นตัวควบคุมโลก เขาเรียกว่าอะไรนะ อัลกอริทึม ซึ่งมีคนอธิบายให้ผมฟังว่า พอเราทำเนี่ยเราต้องอัดคลิปเนี่ย อัดหมายถึงว่าโหลดเข้าไปเป็นคลิปแคะหูไปโดยตลอดเนี่ย แต่เนี้ย อีช่องใน TikTok ผมเนี่ย มันมีทั้งแคะหูเล่นว่าว แล้วก็ กินอาหารน่ะ คือผมอะ ผมมันจะถ่ายชีวิตประจำวันผมมาแล้วผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆ เล่นเซิร์ฟผมก็ยังถ่ายเล่นเลยอะ คือไม่ได้ไปสนใจอะไรเยอะอะ แต่ถามว่าอยากได้เงินไหมอยากได้มาก ท่านผู้ชม โปรดเห็นใจ ส่งเงินมาให้บ้าง เมื่อก่อนเนี้ยเฮีย หยุดงานห้าปีไม่ต้องทำงานก็มีจะกินอยู่อะ
ยังไง
เดี๋ยวนี้หยุดงานน่ะไม่ถึงหกเดือนก็เงินที่สะสมไว้ก็หมดอ่ะ
ห้าปีนี่หมายถึงมีรายได้จากอะไร
ไม่ใช่ ก็เงินเก็บไง อยู่กับบ้านกันเฉยๆสามคนพ่อแม่ลูกอ่ะ นั่งกินนอนกินได้ห้าปีอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ พอส่งเงินไปให้ลูกไปเรียนออสเตรเลียกับเรียนเมืองจีนเสร็จน่ะ ประเดี๋ยวเนี้ยลูกทำงานที่ศรีราชาแล้ว แต่ถ้าเราหยุดงานอ่ะ เราหยุดได้แค่ไม่เกินหกเดือนไง
อืม
คิดดูสิ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจมันหายไปเลยเห็นไหม เงินสำรองในการเลี้ยงชีพตอนแก่เนี่ยหายไปเลย
ลูกสาวเป็นไงบ้างดีขึ้นแล้วมั้ง
โอ้โห
หรือเป็นงานอีก
ชีวิตสบายสบายเขาเลยอะครับ
หืมได้งานใหม่แล้ว
ทำงานหนักเหมือนวัวเหมือนควาย ทำงานกับบริษัทจีน จะไปเหลือเหรอ อย่างน้อยมันก็จะได้รู้ไงว่าตอนเรียนหนังสือสบายกว่าเยอะ เออแต่บางคนนี่อย่างสำหรับผมนี่ผมทำงานสบายนะเรียนหนังสือผมอะแบบกลุ้มใจมากทุกข์ใจมากไม่มีความสุขเลยผมว่ามัน มันไม่หนุกอะ เรียนหนังสือไม่สนุกอะมันไม่เหมือนตอนเราทำงานหาเงินเนี่ยมันสนุกอะในความรู้สึกผมไม่เหมือนกันอะ
เราได้เงินมั้งมันเลยสนุก
อืม ใช่ใช่ ตั้งแต่เล็กแล้วชอบมากเลยเงินอะ
แล้วลูกสาวตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
น่าจะยี่สิบห้ายี่สิบหกอะมันเกิดสี่สองอะ
อายุเนี่ยนะ พยายามให้มันตั้งเป้าไว้อะ อายุขนาดนี้ต้องมีงี้งี้ถ้าไม่ตั้งนะมันดิ้นไปดิ้นมาก็ดิ้นอยู่นะ อ่าจริง
<laughs>
ถ้าเราตั้งเป้าไว้ไว้นะเราก็จะมี
อืม
มีบันไดเหมือนเหมือน step เราอะ
อืมอืมอืมตอนนี้จะเอาเข้าไปแก้วหูแล้ว
ไปจุดนี้ปุ๊บจุดนี้อ่าไปจุดนี้เราได้งี้
อ่า อ่าใช่ไหม ถึงแก้วหูแล้วเอาละ เบาๆช้าๆช้าๆช้าๆ เออคิดว่ารัฐบาลเสี่ยหนูเนี่ยมันสี่เดือนมันจะลาออกจริงไหมผมดูอะถ้าผมเป็นเสี่ยหนูอะผมไม่ยอมออกหรอก
มันเดี๋ยวนี้มัน
ผมจะอยู่ให้ถึงสี่ปีเลย
มันตั้งเป้าไว้ไว้ไอเดือนมกราเนี่ย
นี่
ที่มันจะนี่นะ
ถ้าผมอยากอยู่ต่อ
หรืออาจ อาจจะออกก่อนได้เขาเขาต้องต้องการอำนาจเต็มไง
ไม่ไม่ถ้าเป็นผมเนี่ย
ไม่อะมัน
ผมจะก่อให้เกิดการปฏิวัติและผมจะเป็นรัฐบาลรักษาการ
แบงค์แบงค์คิดดูนะมันต้องชิงความได้เปรียบด้วย ถ้าถ้าถ้ามันอยู่อยู่ยาวมันยิ่งมันมันยิ่งมีปัญหาหนึ่งตบัดสัตว์นะสอง
อ๋อตอนหาเสียงเนี่ย
มันมันหลายๆอย่างมันสู้ชิงความได้เปรียบหนึ่งต้องชิงชิงไอ้ส้มนี่ก่อนตอนนี้เพื่อไทยพังละ เพื่อไทยนี่คิดว่าคงคงไม่โตอ่ะยิ่งไม่มีตัวไม่มีตัวหลักนี่นะ
ก็ไม่เห็นเหรอกระบวนการทางการเมืองนักการเมืองเสียชื่อกันทุกคนทุกพรรคเลยอะ
มันมันเน่าเรือนหมดอะแต่แต่ไอ้ไอ้น้ำเงินนี่มันมันมีโอกาสที่ดีอยู่
มันไม่ใช่อะผมในความรู้สึกผมอะคนที่อยู่เบื้องหลังพวกนี้เขาต้องการทำลายโครงสร้างของข้าราชการโครงสร้างนักการเมืองโครงสร้างของประชาชนน่ะ ให้โง่จนเจ็บอยู่นั่นน่ะ
มันเหมือนมันเหมือนนะฉายหนังซ้ำไปซ้ำมานะเราว่า
นะ
แต่ตรงตรงนี้มันใครจะได้เปรียบ ถ้าคิดว่าตัวเองได้เปรียบมันก็ต้องทำอ่ะ
ทหารเข้มแข็งไปก็เป็นภัย ก็ลดทอนอำนาจทหารพอถึงจุดหนึ่ง ทหารไร้ชื่อเสียงไร้ความนิยมก็ทำให้เกิดสงครามทหารก็ เอาความเป็นชาตินิยมรบกับเขมรทหารก็กลับมาเฟื่องฟู พอเฟื่องฟูแล้วเดี๋ยวตอนเนี้ยก็ใช้ทหารทำมาหากินชายแดนอีกแม่ ตอนเนี้ยฮุนเซนบอกให้เปิดด่านเปิดด่านนะฉันไม่เปิดฉันจะฆ่ามันหมดเลยนะอะไร
ทหารเข้ามายุ่งเนี่ยทหารมันไปรู้รู้เรื่องผลประโยชน์เนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวทหารก็
ไม่ได้บอกฆ่า
เป็นแบบนี้
เฮ้ย
เอาเถอะนะ
เหมือน เคยเห็นหมาไหมหมาเคยกินขี้ก็กินขี้แต่หมาปัจจุบันเนี่ยมันไม่เคยกินขี้มันกินอาหารเม็ดมันก็เลยงงว่าขี้กินได้ด้วยเหรอมันเจอหมาเก่าอ่ะกินขี้ได้อ่ะมันก็งงอ่ะสิ
มันดูไอ้สมมติว่าไอ้รุ่นนี้ไปสัมผัสผลประโยชน์นะไอ้รุ่นนี้มันมันก็จะยืนวางอำนาจ
เออ
ไอ้รุ่นหลังๆมันไม่ได้สัมผัสด้วยด้วยด้วยเต็มๆนะต้องรอไอ้รุ่นนี้มันหายไปก่อน
อืม เออเอาละเอาละ
มันถึงถึงเข้ามาสัมผัสได้
ฮ่าไม่มีอะไรละขอให้แฟนคลับทุกคนมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยแข็งแรงดูขี้หูนี่เห็นไหมเยอะดีไหม
อัดอัดอัดคลิปเลย
ใช่แต่เราไม่ได้ผิดเลยกฎหมายไม่ต้องกลัว
อ่า อืม
จำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองอยู่ครบบ๊ายบายมีความสุขร่ำรวยร่ำรวย เย้ เห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะเขาอยู่ในกล้องนั่นน่ะ จัง
เดี๋ยวครับ